สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ และมาพบกับผม domo ในข่าวบุนเดสลีกานะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของช่องเรานะ ก็คือจะเป็นการรายงานข่าวบุนเดสลีกาในทุกวันนะครับ ก็จะพยายามสรุปข่าวให้กระชับและก็เข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่แบบมีเพื่อนพูดคุยกันในเรื่องราวของบุนเดสลีกาบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ซึ่งวันนี้มีข่าวหลากหลายเลยฮะ ทั้งการแนะนำจากตำนานบ้าง เสื้อใหม่ นะครับของทีมใหญ่ สอง ทีมใหญ่รวมทั้งข่าวที่ว่า ทางด้านราฟ Rangnick เนี่ยแนะนำให้ตีโม Werner เนี่ยย้ายไปที่ลิเวอร์พูลครับ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เราเริ่มจากข่าวแรกก่อนเลยครับ เป็นข่าวที่ทางด้านของปู่เซฟไมเออร์ครับแนะนำวิธีการปั้นอเล็กซานเดอร์นูเบลครับที่จะย้ายมาที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตำนานคนนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักนะครับเซฟไมเออร์เนี่ย นะเขาคือผู้รักษาประตูในยุคที่บาเยิร์นมิวนิกครับได้แชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแหละสามสมัยซ้อนครับก็คือสามสมัยแรกของบาเยิร์นถูกไหม ในยุคนั้นเลยนะฮะแชมป์โลกก็เคยได้แชมป์ยูโรก็เคยได้นี่นี่น่าจะสามารถอธิบายความเก่งของแกได้นะครับ ซึ่งปู่เซฟเนี่ยออกมาแนะนำเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์นูเบลครับที่กำลังจะย้ายเข้าถ้ำเสือใต้ในปีหน้าเนี่ยครับ บอกว่า Nübel เนี่ยครับดีเกินไปดีเกินกว่าที่จะนั่งสำรองครับและถ้าหากว่าจะดีที่สุดเลยเนี่ยปู่ว่าปล่อยยืมน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับโดยเฉพาะการไปที่ชาลเก้ที่ที่เขารู้จักตัวเองและเพื่อนเพื่อนร่วมทีมดีอยู่แล้วนั่นเองครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะเป็นแค่คำแนะนำนะฮะเพราะว่าอืมถ้าพูดถึงชาลเก้เนี่ยตอนนี้เขาเรียกแทแทบที่จะสาปส่ง Nübel เลยนะฮะเพราะว่าแบบให้โกคนอื่นมาแทนถูกไหม พยายามนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ถ้าจะปล่อยยืมเนี่ยผมผมเห็นด้วยกับการปล่อยยืมนะสำหรับผมเนี่ยนะครับ เพราะว่าการปล่อยยืมเนี่ยน่าจะทำให้ Nübel เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีกว่าเดิมดีกว่าการที่นั่งรอให้นอยเออร์อ่าเจ็บบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะนานนะน่าจะยากด้วย ปล่อยยืมน่าจะดีกว่าแต่ว่าจะไปทีมไหนก็ต้องติดตามกันต่อนะครับอันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะไม่ใช่แบบข่าวว่าจะย้ายจะยืมนะครับ โอเคต่อมาครับเป็นข่าวที่สองของเราครับเป็นข่าวของฝั่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับล่าสุดแฮร์ธ่าเบอร์ลินแถลงการแต่งตั้งเยนส์เลมันส์ครับและก็โคซิสเก้เป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารครับเอาจริงผมว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้วแหละสำหรับทางด้านของเยนส์เลมันครับตำนานอีกคนหนึ่งของผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันครับซึ่งเคยทำงานเกี่ยวกับการเป็นผู้ช่วยโค้ชมาแล้วครับกับกับอัลส์บวกก่อนหน้านี้ในยุคของมาเรียบอมนะครับแต่ว่าก็ดูจะไม่ work เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่เห็นครับลูกพี่ก็โดนไล่ออกไปตามตารางคะแนนเนาะกับอัลส์บวกนะครับก็เป็นไฮโคเฮริชเข้ามาแทนนะครับส่วนโคซิสเก้เนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานเป็นเอเย่นดูแลผลประโยชน์ของเยเกนคล็อปครับแล้วก็ยูเลนไนเกิลส์มันอะไรแบบนี้ซึ่งต้องติดตามดูว่าผลงานเมื่อมาจับงานบริหารเนี่ยสองคนนี้เนี่ยจะทำได้ดีหรือเปล่ากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ต่อมาเป็นข่าวที่สามของเราครับ เป็นข่าวที่ทางด้านของราฟ Rangnick ครับ ออกมายอมรับว่า Werner เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเหมาะสมมากที่สุดเลยถ้าถ้าเขาเลือกนะถ้าเขาเลือกได้เนี่ยทีมเดียวที่เขาคิดว่าเหมาะสมก็คือทางด้านของลิเวอร์พูลครับโดยราฟ Rangnick ตอนนี้คือผอ.กีฬาแบบ global นะของฝั่ง Red Bull นะครับโดยรวมเลยซึ่งแล้วก็เป็นอดีตโค้ชของ rb leipzig ด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่า อ่า อ่าผมเนี่ย ว่าลีกมันสำคัญน้อยกว่าทีมนะแต่ถ้าผมมองจากที่ผมเคยอยู่ในสโมสร อ่าผมคิดว่าเขาควรจะไปในทีมที่ดีแต่ไม่ได้เน้นการครองบอลเพราะตั้งแต่เขาเก่งในยุคของยูเลน นาเกิลส์มันเนี่ยอาวุธหลักคือความเร็วและการเปลี่ยนการเคลื่อนที่และการจบสกอร์เขาเหมาะกับทีมอย่างลิเวอร์พูลซึ่งสไตล์การเล่นน่ะมันคล้ายกับไลป์ซิกแต่ผมอยากจะให้เขาเขาอยู่ไลป์ซิกต่อจนหมดสัญญามากกว่าครับซึ่งก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับทางด้านของอ่าทางด้านของตีโมแวร์เนอร์นะครับ ซึ่งแต่ว่าดูจากทิศทางตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดนะชัดมากเลยนะว่าแวร์เนอร์เนี่ยน่าจะไปลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่แหละแต่ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ก็ต้องมาติดตามดูอีกครั้งหนึ่งครับต่อมาเป็นข่าวที่เกี่ยวกับไลป์ซิกอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวที่ว่า พวกเขาเนี่ยอยากได้ชองแคร์โตดิมโบครับกองหลังของบาร์เซโลนาที่ตอนนี้เนี่ยปล่อยยืมให้กับชาลเก้ศูนย์สี่นะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้โอเคนะในฤดูกาลนี้นะครับทำได้โอเคมากเลยแหละ แต่ว่าอาจจะแบบติด skill เยอะไปหน่อยแบบ skill หน้าประตูอะไรเงี้ยที่ผมไม่ค่อยชอบนะเท่าที่เห็นนะครับ อ่าทำ skill แบบหน้าประตูเป็นกองหลังถูกไหมมันไม่ควรจะแบบมาเล่นเสี่ยงหน้าประตูนะนึกออกไหมนะประมาณนั้นแต่ว่าแบบรูปร่างการชนความเร็วเนี่ยถือว่าดีหมดเลยครับ ซึ่งเหตุผลที่ว่าไลป์ซิกทำไมถึงต้องการโตริโบเข้าสู่ทีมครับเนื่องมาจากว่า พวกเขาเนี่ยอาจจะเสียไมอูปาเมกาโนหรือก็โคนาเต้ครับสักคนหนึ่งครับทำให้โตริโบเนี่ยจะเข้ามาช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ส่วนทางด้านของบาร์ซ่าก็ต้องการปล่อยตัวพอดีครับเพราะว่า ต้องการเอาเงินก้อนเนี่ยราวๆสามสิบล้านยูโรนะครับเพื่อไปดึงอ่าเพื่อเพื่อไปช่วยในการโปะในการดึงลาตาโรมาติเนสที่ต้องการหรือไม่ก็ช่วยในการ เอาเงินไปช่วยต่อสัญญาเลโอเนลเมสซี่ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือข่าวของฝั่งไลป์ซิกนะครับ โอเคแล้วมาปิดกันด้วยข่าวอ่าเรียกว่าไงเป็นแบบภาพสุดท้ายกันนะฮะสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับก็เป็นภาพที่ออกมาจาก Footy Headline ครับที่ก็ลงอยู่ทุกปีอยู่แล้วกับเรื่องเรื่องราวของเสื้อฤดูกาลใหม่ฤดูกาลหน้าที่ก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นสองทีมดังนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเราเริ่มจากบาเยิร์นก่อนแล้วกันนะครับเสื้อทีมเหย้าและก็ทีมเยือนครับสองชุดนี้เลยนะฮะ ก็บาเยิร์นจะเป็นสีแดงปกติเนาะแดงขาวนะผมว่ามันคล้ายๆกับเสื้อยุคของอันเชลอตตินะน่าน่าจะฤดูกาลสิบหก สิบเจ็ดมั้งสองพันสิบห้าอ่าสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แค่ตัดแค่ตัดคอปกออกนะครับเป็นคอกลมเท่านั้นเองส่วนเสื้อเยือนเนี่ยก็จะออกแบบ อ่าเทาๆขาวๆไม่เชิงว่ามินมินนะเพราะว่ามินมินเนี่ยเหมือนว่าปีที่แล้วเพิ่งเพิ่งทำไปไหมเสื้อมินน่ะนะฮะ สีเขียวใช่ไหมอันนี้ก็ดูแบบแดงๆส้มๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ เฉยๆนะผมว่าผมรู้สึกแบบหลายๆตัวในช่วงหลังผมรู้สึกแบบเฉยๆกับเสื้อบาเยิร์นแบบแบบที่เป็นแบบเสื้ออื่นนะเสื้อเสื้อเยือนอะไรเงี้ยเสื้อเหย้าผมชอบอยู่แล้วสีแดงสีขาวเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันอันไหนมันเป็นของที่เป็นทีมเหย้าทีมเยือนหรือว่ามันเป็นชุดซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่มันออกมาสาม สาม สามแบบเลยนะครับแต่ก็เป็นพูม่าเหมือนเดิมแหละ ก็คืออ่ะตัวซ้ายสุดก็จะดูแบบเป็นลายๆหน่อยแต่ว่าไอ้ตรงดำๆก็จะบางๆหน่อยเนาะคือสีหลักของดอร์ทมุนด์ก็คือเหลืองดำอยู่แล้วนะอย่างที่เราทราบกันแต่ว่าตรงกลางนี่สิ พอไปลง detail ไอ้ตัวยึกยึกยักยักเนี่ยมันมันดูจะเละๆไปหน่อยไหมว่าไหมคิดคิดเห็นเหมือนผมไหม นะผมว่ามันเละไปหน่อยนะส่วนตัวนะผมเลยมองว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ส่วนตัวขวาสุดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าการทำลายตรงแขนเนี่ยผมเห็นดอร์ทมุนด์เนี่ยทำมาหลายรอบแล้วก็ดูจะโอเคนะ คือถ้าผมให้เดานะที่น่าจะเป็นแบบ ตัวจริงเนี่ยนะน่าจะเป็นไอตัวขวาไม่กับตัวซ้ายนะตัวกลางอาจจะเป็นแบบ choice ที่สุดท้ายเลยนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคข่าวเราก็ประมาณนี้แหละนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับข่าวบุนเดสลีกานะครับฝากติดตาม DOMO Channel กันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมโดโมและ DOMO Channel ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ